สวัสดีพ่อแม่พี่น้องช่อง Simon NL channel มื้อนี้พาลูกมาปิกนิก พี่น้องจ๋ากับบรรยากาศดีๆ 12 13 องศาเซลเซียสของประเทศเนเธอร์แลนด์ นานๆที่มีแดดพี่น้องเอ้ย พาลูกมาหาเลาะตากแดดสักหน่อยหนึ่งพี่น้อง หาวิตามินดีใส่ร่างกายสักหน่อยหนึ่งต้านโควิดพี่น้องขำขันคลายเครียดคือเก่า ซิมอนก็พอพากันกินใน ส้นแก้วน้ำโค้กพี่น้อง ชีวิตต่างแดนพี่น้องจ๋าหาอัปเดตพี่น้อง นานๆที่จะมีแดด อาทิตย์นี้แดดดีทั้งวันพี่น้อง ขอตากแดดเอาวิตามินดีเข้าร่างกายกันเด้อจ้า ขอความหมู่กับว่าท่านไปตอบพี่น้องเอ้ยข้างคาไว้ก็อย่าเครียดให้กันเด้อจ้า ไปซ่าๆก็ทยอยไปให้เด้อพี่น้อง สิสงสัยถามอีหยังน้อซิมอนหญ้าพี่น้องจ้า ฟังเอาเด้อพี่น้องจักซิมอนบอกอีหยังกับพอ ชีวิตบ้านๆคือเก่าพี่น้องแอบ <laughs> จะก็กินข้าวไปแดงได้พี่น้อง ชีวิตบ้านๆถ่ายทอดให้พี่น้องได้รับชม วันหยุดสุดสัปดาห์ก็โอ้ยพี่น้องเอ้ยแดดดีก็พาลูกมาออกมาปิกนิกนิดๆหน่อยๆคลิปวิดีโอสั้นๆพี่น้องจ้า ก็ขอบคุณเพื่อนใหม่เพื่อนเก่าที่เข้ามารับชมให้กำลังใจช่อง Simon NL channel ด้วยค่ะเด้อขอบคุณหลายๆฮัดเว้าไทยพี่น้องเว้าลาว จุ๊บบ๊ายบายพี่น้องจ้า <laughs> ฝากคลิปนี้นะเด้อจ้า ใครมาก็กดไลค์กดกระดิ่งกดติดตามให้ซิมอนนะเด้อจ้า ฝากติดตามคลิปหน้าเด้อจ้าว่าซิมอนเฮ็ดคลิปใดพี่น้องรับชมบ๊ายบายจุ๊บๆครับ